ของเล่นใหม่มาอีกแล้ว ไหนมีอะไรดูซิ มีถ้วยไอศครีม มีที่ทำไอศครีม มีตัวปั๊มด้วย มาเดี๋ยวเราลองมาทำกันดีกว่า นี่มีที่ทำเส้นด้วยเนี่ย มีตัวเลขด้วย ไหนดูซิมีอะไร
มากันแล้วค่ะ
นี
นี่
อ๋อ
่ จะมี
เป็น
กิน
ตัวพิมพ์
นี่ด้วย
อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็นจาน โอ้โห เยอะแยะเลย อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ก็เป็นตัวพิมพ์เหมือนกัน
มีสกรีนด้วย
อ่า เดี๋ยวเป็นที่ทำไอศครีมด้วย ว้าว ว้าว ร่วงเลย อันนี้สีอะไร
สีเขียว
เก่งมากค่ะ อันนี้สีอะไร
สี
ม่วง
ม่วง
เก่งมากค่ะ อันนี้สีอะไร
สี สี
ฟ้า
สีฟ้า
เก่งมากค่ะ อันนี้สีอะไร
สีส้ม
น้ำ น้ำตาล
น้ำตาล
อันนี้สีอะไร
สี สี
เขียวเหลือง
สีเหลือง
อ่า เขียวออกเหลืองหน่อยๆ สี
ฟู
อ่า ชมพู อันนี้สีอะไรเนี่ย สีน้ำตาลเข้ม
สีน้ำตาลเข้ม
จ้า อันนี้สีอะไรลูก สีขาว
สีขาว
ค่ะ สี
ผู้
สีแดง
สีแดง
สี
ส้ม
เก่งมาก มาแกะเลย อ่า นี่ใช่ไหม อ่า ทำ ทำขนมแพนเค้กสิ แพนเค้กเอาสีอะไรดี เอาแป้งสีอะไรดีลูก
จะเอา สีนี้
สีนี้เหรอคะ สีม่วงเหรอคะ ที่ตักก่อน เอานี้ตักแล้วกัน ว้าว โอเค อ่ะ มา
ไม่ติดมือด้วย
อ่ะ ไม่ติดมือด้วยลูก เออ นี่ค่อยดีหน่อย ไม่ติด เอาวางไป วาง เต็มยัง
และ
ยังไม่เต็ม ยังไม่เต็ม เอาอีกหน่อย อีกหน่อยนึง เอาอีกหน่อยนึง นะ แม่ทำให้มันเต็มก่อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องทำให้มันเต็มหน่อยนี้ อืม อืม ไหนดูสิ ว้าว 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 ว้าว
พอได้
อ้าว อาบีบ ฮึบ บีบ ปึ๊บ อืม ดูสิ ได้ไหม แกะออกมาสิ เป็นลายไหม เห็นปะ ว้าว นี่ ได้ไหม อึ๊บ อ่ะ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  อ่าอ่ะแกะออกมาถูกใจ ได้ไหมลูก ฟืบ ว้าว เป็นขนมแล้ว แม่แกะให้ ฟืบ ว้าว โชว์สิ ถูกใจโชว์ นี่ อ่ะวางไว้ ต่อไปทำอะไร อึ๊บ ไอศครีม
ต้องต้องต้องเอาสีนี้ก่อนสิ
นะ
ต้อง ต้องใส่นี้ก่อนสิ
อืมนี่นี่นี่ อึ๊บ อ่ะ อ๋อ จะเอาไอศครีมใช่ไหม มา แม่ช่วย อืม อ่ะถูกใจแปะลงไปในนี้ แปะลงไป ใส่ลงไปลูก ฟังเลย ใส่สีอะไรอีก สีม่วง ใส่สีม่วงลงไป ตรงนี้ใส่สีม่วงด้วย ใส่สีม่วงใส่ตรงนี้ อ่ะถูกใจกด อ่ะ นั่นแหละ ใส่สีอะไร ใส่สีส้มด้วย ใส่สีส้ม อันนี้ก็ใส่สี
ชอบ
ส้มเหมือนกัน แกะออกมา
หนูแกะให้หนูแกะให้
อ่ะ ว้าว โชว์หน่อยสิลูก
งงงงงง
ไหนกินได้กินได้
งงงงงงนม
จ้า
ตัดนม
นี่ ถูกใจ กด อุ๊ย กดลงไป นี่ เป็นยัง
แน่
เป็นรูปอะไรเนี่ย นี่ ตาม อ่ะ นี่ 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 ถูกใจ กด ว้าว ว้าว นี่ถูกใจนี่แม่ทำนี่ นี่ เป็นเกลียวได้
นี่
ว้าว อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันไม่บีบ เดี๋ยวใส่ทีละหน่อยสิลูก ใส่ลงไป เอาถ้วยมาลอง ไหนถ้วยอยู่ไหนเนี่ย เอาถ้วยนี้มาลอง อัน ปึ๊บ กด กดลงมา กดลงมา มาแล้ว กดลงมา อืม อืม หมดยัง อืม มาโอเค มันใหญ่ไป ทำให้เล็กกว่านี้หน่อย อ่ะใส่ จับใส่ จับใส่นี่ โอเค อ่ะบีบ เดี๋ยวแม่เอาจานกัน บีบไปทั้ง อ่ะ อืม บีบอีก บีบอีก ยังไม่หมด อ่ะ บีบอีก โอเค บีบอีก ยังไม่หมดลูก บีบอีก ยังไม่หมด ว้า บะหมี่ หมดยัง อ่ะ บะหมี่ อ่ะ กินบะหมี่สิ อ่ะ ถือเอง อร่อยไหม?